เมื่อวานนี้คุณชัยธวัชเนี่ยก็ไม่ได้ตอบคำถามรายละเอียดเรื่องนี้นะบอกว่าไอ้เรื่องการโจมตีแบ่งแยกดินแดนเนี่ยมันเป็นการยกเมฆเนี่ยบอกเท่านี้นะฮะเดี๋ยวลองฟังจากเจ้าตัวฮะ
อ้าว
อ๋อเรื่องนี้ก็ จริงๆพรรคร่วมก็ได้แสดงจุดยืนท่าทีชัดเจนไปแล้วนะครับว่าเรื่องการโจมตีนะครับเรื่องการแบ่งแยกดินแดนอะไรเป็นเรื่องที่ยกเมฆไม่สอดคล้องความเป็นจริงนะครับยกมาโจมตีกันทางการเมือง
หนึ่งนักการเมืองสองพรรคการเมืองใครอยู่เบื้องหลังใครให้การสนับสนุนตอนนี้ขอรวบรวมหลักฐานก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยกอ.รมน.เนี่ยบอกว่าสองสัปดาห์อันนี้สัปดาห์แรกนะเพราะฉะนั้นก็คงในสัปดาห์หน้าจะมีการดำเนินคดีอย่างแน่นอน
ซื้อสินค้าจากเรามั่นใจได้ว่าได้สินค้าคุณภาพดี และสนับสนุน Top News ให้สามารถนำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไป ถ้าสนใจติดต่อมาเลยนะคะ
คุณชัยธวัชตุลาธนนะเมื่อวานนี้เลขาธิการพรรคก้าวไกล เมื่อวานนี้ก็ถูกนักข่าวถามนะเอเรื่องที่ มีการเคลื่อนไหว
ค่ะ
แล้วก็มีการทำกิจกรรมประชามติจำลองนะแยกเอกราชปัตตานีเนี่ย
อืม
แล้วมีคนของพรรคก้าวไกลเนี่ยไปมีชื่ออยู่ในแบนเนอร์ด้วยนะว่าจะไปร่วมงานนะ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีนักการเมืองพรรคก้าวไกลลงพื้นที่ไปปราศัย ในพื้นที่ไปพูดคุยกับเยาวชนก็มีคณะก้าวหน้านะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณชัยธวัชเนี่ย นะก็ไม่ได้ตอบคำถามรายละเอียดเรื่องนี้นะ
ค่ะ
บอกว่าไอ้เรื่องการโจมตีแบ่งแยกดินแดนเนี่ยมันเป็นการยกเมฆ
อ้าว
เนี่ยบอกเท่านี้นะฮะเดี๋ยวลองฟังจากเจ้าตัวฮะ
ค่ะ
อ๋อเรื่องนี้ก็ จริงๆพรรคร่วมก็ได้แสดงจุดยืนท่าทีชัดเจนไปแล้วนะครับว่าเรื่องการ โจมตีนะครับเรื่องการแบ่งแยกดินแดนอะไรเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ยกเมฆไม่สอดคล้องความเป็นจริงนะครับยกมาโจมตีกันทางการเมือง นะครับ
มันจะเป็นปัญหาไหมครับในการตัดสินใจโหวตอย่างสวอะไร
ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยววันพฤหัสนี้อาจจะมีการพูดคุยเรื่องนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีการแถลงเรื่องพวกนี้ออกมาเหมือนกันโดยเฉพาะจากพรรคประชาชาติ
อ่าเป็นเรื่องยกเมฆ
โอ้โฮ
ยกเมฆ
<laughs> แต่ว่า
ยกเมฆจริงเหรอ
เออ แต่ว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงนั้นนะคะ ก็คือพันเอกเกียรติศักดิ์นีวงศ์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในภาคสี่ค่ะ ก็กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีนี้นะคะ หลังจากก่อนหน้านี้บอกว่าทางเจ้าหน้าที่กำลังมีการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะบอกว่าเห็นว่ามีแนวโน้มจะหมิ่นเหม่ต่อการกระทำผิดกฎหมายและก็รู้ตัวในเบื้องต้นด้วยนะว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังและให้การสนับสนุนค่ะ
อืม อ้าว
แต่ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมพร้อมกับชี้ด้วยว่าการลงประชามติเรื่องเอกราชมาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าทำไม่ได้ส่วนจะผิดกฎหมายมาตราย่อยอย่างไรต้องดูพฤติกรรมและหลักฐานสภาพแวดล้อมต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะส่วนพรรคการเมืองล่ะที่มีการส่งตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมถ้ามีหลักฐานว่ามีความผิดก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
ครับ อืม หนึ่ง นักการเมือง
ค่ะ
สองพรรคการเมืองใช่ไหมใครอยู่เบื้องหลังใครให้การสนับสนุน
ค่ะ
ตอนนี้ขอรวบรวมหลักฐานก่อนนะก่อนหน้านี้เนี่ยกอ.ร.มน.เนี่ยบอกว่า สองสัปดาห์
ค่ะ
อันนี้สัปดาห์แรกนะเพราะฉะนั้นก็คงในสัปดาห์หน้า จะมีการดำเนินคดีอย่างแน่นอน นะจะมีใครบ้างหวยจะออกที่ใครบ้าง
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจจะมีพรรคการเมืองโดนด้วยไหมถ้าพรรคการเมืองโดนนะโอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะ
อืม ค่ะ
เพราะโทษอย่างเงี้ยถึงขั้นยุบพรรค ส่วนนักการเมืองที่เขาให้ไปสอบข้อมูลเนี่ยอย่างเช่นมีนักศึกษาเอ่อมีนักการเมืองที่ลงพื้นที่ก่อนหน้านี้
ค่ะ
กลุ่มการเมืองนักการเมืองที่ลงพื้นที่ไปก่อนหน้านี้นะอ่าอย่างคุณช่อเนี่ยก็เคยพูดอะไรเอาไว้คุณธนาธรเคยไปพูด
อืม ค่ะ
เขาให้ไปตรวจสอบด้วย
แม้กระทั่งคุณพิธาเองตอนหาเสียงด้วยใช่
เออคุณพิธาด้วยว่าเกี่ยวข้องหรือไม่กับเนื้อหาการขับเคลื่อนเรื่องนี้
ค่ะ
นะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องติดตามต่อ เมื่อวานนี้สวอุปกิต ปาจรียางกูลสมาชิกวุฒิสภา ได้มอบหมายทนายความ ยื่นฟ้อง นายรังสิมันต์โรมและนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เพิ่มเติมอีกนะ ต่อเนื่องฮะ จากการที่มีการให้ข้อมูลโจมตีกล่าวหาให้ร้าย นะนายอุปกิตนะอันนี้คือในมุมของคุณอุปกิต ที่น่าสนใจก็คือก่อนหน้านี้ฟ้องไปแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้ยื่นฟ้องอีกนะ
อืม
กรณีของนายรังสิมันต์โรมเรียกค่าเสียหายอีกยี่สิบล้านบาท
ค่ะ
กรณีนายอัจฉริยะเรียกค่าเสียหายอีกสิบล้านบาทครับ ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้อง คดีนายอัจฉริยะสี่กันยายน ส่วนคดีรังสิมันต์โรมนัดไต่สวนมูลฟ้องสิบเอ็ดกันยายน
เดือนเดียวกันค่ะ
นะนายอุปกิตกล่าวว่าการฟ้องทั้งสองคดีนี้เป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายเพื่อปกป้องชื่อเสียงเพื่อความเป็นธรรม ไม่ได้เป็นการฟ้องเพื่อปิดปากเพราะไปปิดปากเขาไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
นะเขาจะพูดอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ต้องรับผิดชอบจากการพูดด้วย
ค่ะ
คือสวอุปกิตก่อนหน้านี้ ฟ้องรังสิมันต์โรมเรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาท ฟ้องอัจฉริยะเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านบาท ทั้งหมดยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลคดี เมื่อวานนี้ไปอีก ยี่สิบ ล้านกับสิบ ล้าน
ค่ะ
นะแล้วก่อนหน้านี้สวอุปกิตนี่แถลงข่าว ชี้แจงรายละเอียดยิบเลยไอ้ที่ไปอภิปรายในสภาจำได้ไหม
อืม ค่ะ
ที่เอาภาพไปประกอบไปบูลลี่แล้วก็ไปโจมตีในสภาโดยที่สวอุปกิตไม่มีสิทธิ์ชี้แจงในสภาเพราะเป็นการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
อืม ค่ะ
นะแล้วเป็นการให้ข้อมูลเท็จ
อืม
ไปกล่าวหาว่าเกี่ยวพันกับขบวนการโน่นนี่นั่น แล้วก่อนหน้านี้สวอุปกิตก็ออกมาแถลงข่าว
ค่ะ
แจกแจงว่า เส้นทางการเงินที่อ้างว่าเอาไปพัวพันเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ยังไงมีกลุ่มธุรกิจอื่นเขาก็ใช้วิธีการแบบนี้ในการจ่ายเงินกันยังไงตอนนั้น
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ช่วงโควิดนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นก็คนจะตัดสินคือศาลทีนี้แต่นี่มันสะท้อนให้เห็นว่าการฟ้องร้องดำเนินคดีต่อสู้
อืม
แต่ละฝ่ายเนี่ยก็ใช้กฎหมายกันทั้งนั้นสวอุปกิตตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เป็นประเด็นว่าเนี่ย คงจะไม่ถูกดำเนินคดีนะถูกออกหมายจับนะ
อืม
นะแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ไม่ได้หนีไปไหน ส่วนคุณรังสิมันต์โรมก็ต้องไปสู้คดีว่าที่ตนเองทำเนี่ยนะจะต่อสู้ยังไงล่ะ
ค่ะ
เป็นความจริงหรือเป็นการทำหน้าที่ก็สุดแท้แต่ว่าไปนะแต่นี่คือการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายของทั้งสองฝ่าย
อืม ค่ะ
โอ้โหแต่เรียกค่าเสียหายกันเยอะเหลือเกิน